กรีดหน้าหนึ่งหมดแล้วหน้าที่สองจะไปทางไหนนะครับ หน้าที่สองนะครับ ให้มาทางนี้นะครับ ให้กรีดต่อมาทางนี้แล้วก็ให้ขึ้นมาอีกแบบสูงความสูงจากหน้าเดิมนะครับ ขึ้นมาอีกประมาณ1 ศอก นะครับ ประมาณ1 ศอกครับ เปิดตรงนี้นะครับ นี่ อันนี้คือหน้าแรก อันนี้คือหน้าสองนะครับ ในการเปิดอย่างนี้นะครับ หมดหน้านี้แล้วมาทางซ้ายนะครับ อันนี้นะครับเป็นการเปิดผิดทิศทางนะครับ ในการกรีดตรงนี้นะครับ ผิดทิศทางนะครับ เราเปิดกรีดใหม่ครับ แน่นอนครับ มันก็ยังพอจะได้อยู่ แต่ว่าถ้าเรากรีดลงมาสักพักหนึ่งนะครับ มาถึงประมาณตรงนี้นะครับ น้ำยางจะออกน้อยมากนะครับ หรือดีไม่ดีลงมาไม่ถึงครึ่งครับ น้ำยางจะหายไปเลย รอดูนะครับ ไม่เชื่อ ใครไม่เชื่อก็ลองดูนะครับกรีดลงมาได้ประมาณสักครึ่งหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณสัก2 คืบเนี่ยน้ำยางจะเริ่มออกน้อยลง เพราะน้ำยางนะครับ มันลงมาอย่างนี้ครับ เนี่ย บางคนบอกว่าเอ้าถ้าน้ำยางลงมาจากข้างบนทำไมไม่กรีดขึ้นข้างบนเอาลองกรีดขึ้นข้างบนดูครับนี่ ลองกรีดข้างนี้ขึ้นข้างบนดูครับ น้ำยางเยอะมากเลยครับนี่ น้ำยางเยอะจะเยอะมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ น้ำยางลงมาแบบนี้ครับนี่ ลงมาแบบนี้และ มันก็สาดลงมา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 สาดตีขึ้นมานะครับ ส่งขึ้นมายังหน้าที่เรากรีด นะครับเพื่อนๆลองคิดดูครับกว่ามันจะส่งมาจากข้างล่าง และดันมาถึงตรงนี้ นะครับ มันก็ใช้ระยะเวลานานและ ยากนะครับ ในการที่จะมา แต่ว่าถ้าเราเปิดทางนี้ครับ เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเราอันนี้หน้าแรกหมดไปถ้าหน้าสองมาทางนี้ครับนี่ หน้าสองมาทางนี้ เรากรีดลงมาอย่างนี้ครับ นี่ อันนี้หน้าใหม่ๆสาวๆอยู่เลยครับนี่ท่อน้ำยางลงมาได้เต็มที่เต็มร้อยเลยครับนี่ เนี่ยท่อน้ำยางลงมาได้เต็มที่เต็มร้อยเลยนะครับ เพราะนั้นนะครับ ถ้าเรา กรีดหน้าสองถ้าเรามาครั้งนี้นะครับ เราจะได้น้ำยางประมาณ 80% แต่ถ้าเราไปครั้งนี้นะครับ เราจะได้น้ำยางประมาณ 40% น้ำยางจะหายไปครึ่งหนึ่ง ไม่เชื่อลองทำดูนะครับ